สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้ หอยเขี้ยวนะทุกคน มีหอยด้วยนะ โอ้ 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 โอ้ย มื่นแท้เฮ้ย มีหอย หอยเขี้ยวนะทุกคน นู่น นู่นเลย โอ้ นี่นะ นี่นะคะ หอยมันจะจับอยู่ในหินนี่ดู นี่อีกตัว เช้าๆ นะคะ วันนี้ก็ มาหยามกุ้งกับพ่อแถนนะคะทุกคน รอลุ้นว่าเราจะหมานไหมวันนี้ เป็นไง ลงแล้วบ่
สิลงแล้ว
โอ้ สิลง สิลงกระป๋องแล้วนะคะทุกคน โอ้ มีปลาดุกด้วย โอ้โห ทุกคน อ่ะ กำลังส่องคนไปละ
เอาปล่อยบ่
ฮะ ปล่อยเลยก็ได้ เพราะว่ามันตัวเล็ก ปล่อยเขาไปเถอะ สิบ่ปักมือสิบ่ ไปซะ โอ้ เนี่ย ปล่อยซะ มันตัวเล็กเกินไปนะคะ เจอปลาดุกเข้ากระป๋อง น้ำแห้งเยอะแล้ว เออ เขามาซ่อนบ่เนาะนี่ รอยเขามาซ่อนบ่เฮ้ยผู้นี่ น่าจะเป็นรอยเขามาซ่อนเนาะ สัญลักษณ์พ่อแถนนะทุกคน อึบ ถูกไหม มันอยู่แถวหลืบมันบ่ แม่นมันไหลไปแล้วบ่ คือไม่เห็น อ้าว กระป๋องกุ้งหายทุกคน บ่ นึกว่าหายแล้ว โอ้ย เมื่อคืนเนี่ยพ่อบอกว่า เห็นกุ้งเยอะมาก เพราะว่ามาใส่ตอนมืดๆ เนาะ พอดีกุ้งกำลังลอยนะ ออกมาหากิน
ปู
หมานแต่กะปูบ่ ค่อยหันไม่เห็น ค่อยเป็นขี้ขโมยไม่ได้ ขนาดเขาเอาฟดไม้มาไอ้นั่นไว้แล้วก็ยังไม่เห็น หาไม่เจอ ปลาบ่เหรอ โอ้ ด่างนี่ถึกละตูเนี่ย เอา เอา <laughs> ไหลไปแล้ว เอา มันอยู่ตรงไหน คนหนึ่งใส่ คนหนึ่งมาหาไม่เจอนะทุกคน อ้าว มันอยู่ไหน อ้าว <laughs> ขนาดเป็นคนใส่เองก็ยังหาไม่เจอ แล้วค่อยจะเจอไหม อ้าว โอ้ อยู่ตรงหนึ่ง จะหาอีกที่หนึ่ง
มันคือหลายว่ากะปูเฮาบ่
ได้ไหม
ลามันได้คือคนบ่
น้ำแห้งลงเยอะแล้วนะทุกคน กุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งน้ำจืด แต่วันนี้รู้สึกว่าปูจะเยอะเนาะพ่อเนาะ ปูจะเยอะกว่า ปูเยอะกว่าไอ้กุ้งนะทุกคน ปูมันก็อยากจะเข้า บางทีอ่ะ ถ้าปูมันเข้าไปปิดรูมันแล้วมันจะเข้าไม่ได้ เพราะว่าปูมันจะเข้าไปปิดปากกระป๋องเนาะ นี่ กระป๋องเราสามารถแหย่เข้าไปช่องเล็กๆ ได้นะทุกคน ถ้าเป็นที่เขาทำขายกันนะ มันจะวางไม่ได้ เนี่ย พ่อก็จะสอดเข้าไปในซอกหินเล็กๆ อ่ะ ก็หลายๆ กระป๋องรวมกัน น้ำใสมากเลย แต่ช่วงเช้าก็อากาศจะเย็นเนาะ เมื่อคืนทำท่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะ ฝนแต่ไม่ตกจ้อย เออ เนี่ย ปูมันจะปิดปากกระป๋องแบบนี้มันถึงเข้าไม่ได้ กุ้งนี่ถ้ามันเข้ากระป๋องตัวใหญ่เนาะ ป้าแตนคล่องแคล่วมากนะ แต่เรานี่ต้องค่อยๆ เดิน โอ้ กุ้งดำเนาะ มันจะเป็นกุ้งดำเนาะ กุ้งน้ำจืดนี่ ตัวใหญ่มาก เอาไปแกง แกงใส่ขนุน แต่ไม่รู้พ่อแทนจะทำเมนูอะไรนะ ก็เรามาใส่ก็พอได้กินกันนะทุกคน แต่ละเช้า โอเค เก็บเรียบร้อยนะทุกคน กลับบ้านกัน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ